คะน้าของเฮาอายุ 38 มื้อนะคะ แต่ว่าตัวนี้เฮาเก็บขายตั้งแต่อายุ 32 มื้อ เฮาก็เริ่มเก็บขายแล้วค่ะ นี่เห็นบ่ เฮาเก็บออกไปเทื่อละกล่องสองกล่องนะคะ นี่ขายมาเรื่อยๆ จนว่าเห็นบ่ ต้นเพิ่นใหญ่แฮง
นี่
อยากสิโชว์ ต้นใหญ่แฮง เก็บไปส่งแม่ค้าเพิ่นสั่ง เฮาก็สิตัดไปให้เพิ่นแบบนี้เลยเด้อค่ะ ปลูกก็ง่ายขายก็คล่อง
ใช่
ขายดีแฮง
ใช่
เฮาสิตัดไปแบบนี้เลยเด้อค่ะ นี่ เฮาก็ตัดง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ มันก็สิมีแบบว่าต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะ เฮาก็เลือกเอาต้นที่มันใหญ่ๆเนาะ เพื่อเฮาสิได้แบบว่าน้ำหนักหลายที่มันน้อยๆเฮาก็เอาไว้ก่อน
ใช่
เพราะว่ามันบ่ทันได้ฮอดอายุเพิ่น เฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง น้ำเฮาก็บ่ได้หดเนี่ย น้ำปุ๋ยก็ยังแดงอยู่ ถ้าเกิดว่าเฮาเอาไว้เนาะ ต้นน้อยๆเฮาก็เติมแค่น้ำเปล่าเอง ง่ายๆ วิธีปลูกคะน้าของเฮาเนาะ ปลูกอิหยังก็ซ่าง ถึงสิเป็นคะน้า ถึงสิเป็นพวกกวางตุ้งก็เฮ็ดคือกันหมดค่ะ ง่ายๆเอง นี่ อู้หูย เบิ่ง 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 อุ้ย ต้นมันงามแฮง นี่
เนาะ
ต้นมันตาฮักเนาะ
ใช่
อวบๆ เบิ่งสิหักเบิ่งเด้อพี่น้อง อุ้ย อุ้ย แซ่บ
อิหยังก็ อะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ คือแซ่บ
ผัดคะน้า แต่ว่าสาวเต้านี่มักคะน้า อิหยังก็ผัดคะน้าหมูกรอบ แต่ว่า อุ้ย เนี่ยกินสดๆ มันแซ่บแฮง บ่ขมบ่หยังบ่หืน คือกับบักแตงกวาเลยแหม เนื้อมันแน่นเนาะ ได้ โอเค แซ่บแฮงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตัดหมดนี่เลย เพราะว่าเพิ่นต้องใส่หลาย
ใช่
นะคะ อีหยังจ๊ะ
อยากซิมเลย
อยากซิม ซิมต้นใหญ่ติค่ะ นี่นี่นี่ เอ้า
อยากซิมนำเขา
ซิมไปเบิ่งแน่ เนี่ย ต้นใหญ่บ่
ต้นใหญ่
เป็นได
หวาน
หวานกรอบนำเนาะ กินใบมันแน่ ใบมันแซ่บบ่ กินเบิ่ง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว บ่ล้างเลยนะ มันสะอาดหน่อยเนาะ
บ่ล้าง มันบ่ได้มีฝุ่นหยังเลยล่ะ
แม่น นี่ ก็ล้างแน่ก็ได้ ถ้าเพื่อพี่น้องเพิ่นแบบว่าบางคนเพิ่นก็สะอาดหน่อยอีกเนาะ
ก็ต้องล้าง
เออ มันก็ต้องล้างแหละ เพราะว่ามันก็อากาศเนาะ มันมานำอากาศ
จริงๆก็ต้องล้าง แต่ว่าเฮากินได้เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ
เฮาบ่ได้ฉีดยา
เฮา
เอ้ย ผู้นี้กินก็สิแซ่บเว้ย กูก็เลยน้ำลายแตก
เฮา
แซ่บเด้
เฮาขายนี่ กล่องเฮาขายไปแล้วเนาะเฮาเอาไปสั่งเบิ่งแล้ว
เออ เออ
อันถ้าใหญ่จังซี่หมดน่ะ ได้กล่องละโลกว่าพุ้นเด้ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิตัดให้หมดนี่ล่ะค่ะเนาะ
ม่วนแฮง เอาฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดเนาะ อยากที่สิปลูกหารายได้เสริมเนาะ ก็สามารถปลูกคือเฮาได้แบบนี้เลยค่ะ
แม่น
1 เดือนก็ได้เก็บแล้วค่ะ
แม่น
พอ 1 เดือนปุ๊บ ขนาดนี้เฮาก็เพาะเมล็ดตั้งแต่เพิ่นอายุ 20 มื้อ เฮาก็เพาะได้เลย พอเฮาเก็บปุ๊บ เฮาก็เอามาหย่อนได้เลย ล้างๆกล่องก็แค่นั้นเอง ล้างแล้วก็ขวมไว้จักมื้อหนึงก็ได้ หรือว่าครึ่งมื้อ ยามมื้อแลง ล้างยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเฮาก็มาปลูกได้เลยค่ะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย บ่ได้มาหดน้ำ บ่ได้มาถอนหญ้า บ่ได้มาฉีดยา รอเก็บอย่างเดียวค่ะ ง่ายบ่
ง่ายค่ะ
แค่นี้ค่ะ